ต้องทำยังไงวะเนี่ย
ทินเนอร์มีอะไรอยู่
มันแข็งแล้วอ่ะ
อ่ะกูปูไว้อย่างดีมึงก็ไปวางข้างนอกให้มันเปิดเออเถอะแล้วก็ ปูไว้ในเหี้ยนิดเดียวก่อนมันคอยมาบอกกูนิดไปเหี้ย เริ่มที่ขาหรืออะไรก่อนเพราะมันจะเย็น
อ่าคือ
เดี๋ยวป่วยจริงๆมันมีทินเนอร์มันมีอันนี้อยู่มันจะเย็นเออ จุ่มน้อยไปเหี้ยนี่ก็ถูเหมือนมีแต่แปรงอย่างเดียวไอ้สัตว์ไม่มีสีเลยไอ้เหี้ยดูดิ เห็นมึงทาอย่างนี้วันนี้เมื่อไหร่จะเสร็จไอ้สัตว์
เก็บงานด้วย
เอาพวกซอกกับพี่ทาละเอียดละเอียดได้เลย
ไปแล้ว ไม่เห็นตีนด้วยมั้งเนี่ยไอ้สัตว์เฟรมเนี่ย พวกมึงไม่เบื่อวะเห็นกูทาสีเนี่ย เบื่อแหละ
เอาจริงไม่เบื่อตอนนี้คือทำงานเหมือนตอบสนอง ความต้องการตอนเด็กอยู่พี่
วัยเด็กอะ
มันก็เลย
ไปดูฟุตเก่าๆก็ได้ไอ้เหี้ย
เหมือนได้แก้แค้นเลยนะ
แกล้งมึงไงต้อมนู่นไอ้เหี้ย
ผมเหมารวม
แล้วเหมารวมกับตัวโดนอย่างกูเลยนะไอ้สัตว์ มึงเอาประกวดปะเนี่ยไอ้สัตว์กูเห็นอยู่ตรงน่องนานแล้วเนี่ย โอ้ กูด้วยเหรอ
เข้าซอกหูเลย แต่พวกตามซอกข้อพับอะไรพี่อย่าทามันล้างยากมาก มันยากเลยพี่ห้ามไปทาเลย
โอเค
เดี๋ยวมันจะลำบากพวกซอกสะดือรูสะดือไม่ได้เลยพี่
อ่า
ผ่านผ่านพอ อยากกันใจพวกมึงอยากจะทานะ ใจพวกมึงอยากจะทานะไอ้เหี้ย
<laughs> ลังเลลังเล
เออนี่จะเทนิดเดียวพี่โหพี่เชี่ยวชาญจริง
ก็ทาหรือมึงทาทั้งหน้าทั้งตัวไปเลย
อ่าพี่พูดแล้ว
เดี๋ยวไว้ทาที่หลังนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมันแสบ
อ๋อ โดนตา
อวตารเหมือนอวตารเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โดน เออว่ะ
จะเสยผมพี่เขาหน่อยก็ไม่ได้นะก็ปาดไปทั้งผมเลย
หน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงมั้งเนาะแบบ
ขนาดนี้แล้ว
แค่คิด คิดถึงตัวเองตอนล้างอยู่เหมือนกันตอนนั้นเหมือนยากเลย
เอาเถอะขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย มันอดใจไม่ไหวแล้ว
เหมือนเหมือนลูกคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวทุกคนบอกให้พอแล้วพอแล้วกูรู้สึกผิดเลยทีนี้
โอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
ต้องถามกูไหมเหรอ คนทาถามคนทาว่าโอเคไหม
เออ
สวัสดีครับ นี่ผมเอง ก็วันนี้จะมาทดลองผลิตภัณฑ์สบู่ห้าแบรนด์สบู่ไหนล้างคราบสกปรกหรือล้างสีออกได้ง่ายสุดเดี๋ยวเราจะลองล้างไปทีละส่วนแต่จริงๆผมอยากล้างทุกส่วนเลยแต่จะลองล้างไปทีละส่วนเดี๋ยวผลิตภัณฑ์ตัวแรก ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าแบรนด์อะไรสนใจว่าผมล้างยังไงดีกว่า ตัวนี้ท่านอาจจะได้กลิ่นมันบ่อยๆในสถานที่ท่องเที่ยว ในยามราตรี อืม ใช่เลย เดี๋ยวเอาแขนซ้ายก่อนล้างปกติเราก็ต้องลงน้ำบีไนท์ ฟึด ล้างออกง่ายไหมบีไนท์เห็นคนใช้เยอะเฮ้ยเห็นน้องๆใช้เยอะส่วนมากอยู่ในตะกร้าอันนี้ก็มีในตะกร้าครับแต่ถ้าไปที่อื่นก็จะอยู่ในตะกร้าอื่น
แล้วตอนพี่ไปเที่ยวนี่ใช้ตัวไหนอยู่
ไม่ติดเลยแล้วแต่น้อง ขัดไป เรียบร้อย ใช้ระบบหมุน
จับแบบ
เออเออได้
โอเค
เรียบร้อย
เฉียบ
บีไนท์ลองล้างดูเฮ้ย ออกโอเคนี่ก็ไปวิเคราะห์กันดูนะครับอันที่สองโปรเทคนะครับเอาเป็นท่อนๆไปแล้วกัน กูเย็นกูยังต้องมาทาสีเหมือนเดิมไอ้เหี้ย อ่ะโอเค บทจะแรงก็แรงบทจะเบาก็เบา อ่าออกต่อไป อะไรอ่ะไม่เคยใช้อ่ะ
นกแก้ว
เอาเหรอ
แก้วแบบใหม่
เย็ด อืม หอม feel เหมือนผลไม้รวมอ่ะ นะฮะเรียบร้อยเจ้าหนึ่ง การเอาออกในแต่ละโซนมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นแบบเมื่อกี้เราทานี้ก่อนนะฮะ ล้างอันนี้ก่อนอันนี้มันอาจจะแบบอยู่แป๊บเดียวตรงอื่นมันก็อาจจะออกยากเพราะว่ามันอยู่นานกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะสียิ่งทิ้งไว้มันยิ่งติดทนนานไม่ใช่ ที โอ เอ นะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องการทาตั้งแต่แรกเด็กบางคนอาจจะทาโซนนี้หนาไปหน่อย เลย ก็ อย่างที่เห็นนะ ว่ากูทำอะไรอยู่นะ อันนี้ชูกุบุสึโมโตตะการี ผมอยากล้างโซนนี้ตั้งนานละ หน้า มึง เอามาหน่อยได้สัก โอเค ออกไหม กูไม่รู้ ประมวลกันดูแล้วกันว่าชอบตัวไหนแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่คุณเคย อันนี้ก็เย็น อันนี้หอมหอมมากผลไม้รวมนะครับ อันนี้ก็ที่เราชินกันอยู่แล้วอันนี้ก็จะ ญี่ปุ่นนิดๆลองไปดูแต่ออกไหม ออก ตรงอื่นจะออกไหมยังไม่รู้ เดี๋ยวลองแบบ mix เป็นแบบ mix รวมไปเลยมีทั้งคุ้นเคยมีทั้งเย็นมีทั้งหอม ไอ้ ก็มีทั้งหนานุ่มมีทั้งแบบ feel แบบญี่ปุ่นนอนโยนเดี๋ยวตัวไหนมันเก่งมันก็ไปทำงานของมันเองไง ทาเล็บมึงทาเล็บกูทำไมทายันขามึงจะทาเพื่อ สบายตอนทาเดือดร้อนตอนล้างไอ้สัส สิบกว่าปีแล้วอยู่วงการนี้ วันหนึ่งจะทำหนังสือขาย หลังหลังหลัง
เยี่ยวไหมพี่ เยี่ยวไหม
ถ้ากูยืนมาเยี่ยวด้วยลุคนี้นี่มึงชวนกูไปอาบน้ำดีกว่าไอ้สัตว์ไม่ต้องถามว่าเยี่ยวไหม เฮ้ย